รับสั่งจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 นะคะ ถึงในวังถึงสมเด็จพระเทพนะคะ ก็พระองค์เป็นห่วงก็เลยบอกว่าสมเด็จพระเทพท่านโดนมนต์ดำนะ แล้วก็ให้ใช้น้ำมนต์สรงแล้วก็อาบ และน้ำมนต์ที่ใช้ก็ต้องไว้ใจได้ด้วยนะคะ ไม่ใช่น้ำมนต์เป็นน้ำมนต์ปลอม หรือน้ำมนต์ที่แฝงมาด้วยมนต์ดำ เดี๋ยวจะซ้ำเติมเข้าไปอีก แล้วก็ขอให้พระองค์สรงน้ำมนต์ทุกวัน แล้วก็เสวยทุกวันด้วยนะคะ น้ำมนต์ แล้วก็ให้พระองค์ปลอดภัย แล้วก็ยังมีอีกอันหนึ่งนะคะ ก็ที่คอของพระองค์อะค่ะ เป็นมนต์ดำก็ได้นะคะ ที่พระพักตร์ด้วย แต่ว่ามีผสมมาก็คืออีกอันหนึ่งก็คือหมูที่สมเด็จพระเทพได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ ขออภัยเล่าเรื่องนี้อยากให้หลุดพ้น ก็คือที่ไปประเทศไหนไม่ทราบนานแล้วนะคะ น่าจะประมาณสักเกือบ 30 ปี น่าจะ 30 ปีได้นะคะ ที่พระองค์เสด็จแล้วเขาบอกว่าถ้าจะผ่านตรงนี้ไปต้องแทงคอหมู อันเนี้ยค่ะ ถ้าพระองค์นึกได้ก็ต้องให้บุญเขา ขออโหสิกรรมเขา แล้วก็ให้เขาไปเกิดในภพภูมิบอกทางเขาอะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นบุญกรรมฐานนะคะ ที่เขาจะรับได้ หรือบุญถวายผ้าไตร ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหม ก็มีสองอย่างนี้ก็คือ แล้วก็มีสัตว์ที่อยู่ในเขาดินที่ถูกขังอะค่ะ อันนี้ก็มีส่วนนะคะ ก็ขอให้มีทางออกในราชวงศ์นะคะ ขอให้มีพระพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ เห็นพระองค์เดินทรงงานแล้วรู้สึกเป็นห่วงนะคะ เห็นพระองค์กับอาการที่พระองค์เดินแล้วเหมือนข้อเท้าอะ ข้อพระบาทเจ็บ หนูก็เห็นในการทรงงานของพระองค์ แล้วก็นึกถึงสมเด็จย่า ทำไมต้องทรงงานกันด้วยเยอะขนาดนี้นะคะ ขอให้พระองค์เปิดบทสวดของอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ อาจารย์มงคลนะคะ ก็ลองติดต่อท่านก็ได้นะคะ เพราะว่าท่านเก่งมากเลย แค่หนูโทรจิตนึกถึงหน้าท่านแล้วโทรจิตหาท่าน ท่านก็เคยช่วยปลดปล่อยวิญญาณเด็กที่โดนสะกดนะคะ วิญญาณเทพนี่แหละค่ะ เคยโดนสะกดแล้วหนูก็โทรจิตไปให้ท่านช่วย น้องก็โดนปล่อยออกมานะคะ แค่โทรจิต เดี๋ยวนี้สามารถใช้โทรศัพท์หรือโทรจิตถึงกันได้แค่นึกถึงหน้านะคะ ก็ขอให้พระองค์หายประชวรแล้วก็มีพระพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์โดยไวนะคะ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ